สำหรับแฟนๆ STARUPDATE นะครับผมก็ Merry Christmas and Happy New Year นะครับ ขอให้ทุกๆคนเนี่ยเอ่อมีความสุขมากๆ สิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ปีนี้นะครับผมแล้วก็สิ่งที่ดีก็ไปเริ่มต้นใหม่กันปีหน้าครับผม
Happy สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ขอให้มีความสุขกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ
ใช่
แล้วถ้าอยากให้อวยพรกันเองล่ะคะ
ครับ
ก็ขอให้ขอให้พีคสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ไป
ผลงานใหม่เฮงๆ ปังๆ นะครับผม
ขอบคุณครับ
แล้วก็ด้านการเรียนก็ขอให้ผ่านฉลุยผ่านแน่ๆอยู่แล้ว เพราะว่าจริงๆต้องขอชมเลยว่าพีคเนี่ยเก่งมากๆครับ เพราะว่างานรัดตัวจริงๆฮะ คือผมแบบไปไปถ่ายในกองอ่ะ คือก่อนหน้านั้นพีคถ่ายมาแล้วเลิกตีสามครับ วันต่อมาถ่ายเช้าอีกแล้วก็เต็มวันอีกครับ แล้ววันต่อไปก็ยังมีอีกฮะ
พอแล้ว
โอ้โห คืองงว่าเขาทำได้ยังไง
<laughs>
โอ้โห
ก็
โหดมากๆเลย
ก็เกือบเกือบจะหลุดเหมือนกันวันนั้น
ฮะ
ครับผมก็ขออวยพรให้ให้บูมอะไรนะครับ ได้ครับ อย่าแซวผมผมก็คือ
<laughs>
ครับก็ขอขออวยพรให้ให้บูมมีความสุขมากแล้วกัน
ครับ
เหมือนที่เป็นอยู่
ครับ
ขอให้ enjoy กับชีวิตแล้วก็
ครับผม
แล้วก็ตั้งใจเรียน
ฮะ
แล้วก็หวังว่าจะได้เห็นบูมในในจออีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ครับผม สู้ๆ
ได้เห็นกันแน่ๆ ไว้เจอกันครับ